สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาดูวิธีการ ปักหมุดนะครับตำแหน่งพิกัดบ้านของนักเรียนนะฮะ อันดับแรกเข้าที่ Google Map ครับหน้าตาแบบนี้เลย เมื่อเข้าไปแล้วนะครับให้สังเกตที่ปุ่ม ปุ่มล่างขวานะครับเหนือปุ่มแผนที่ จะมีจุดสีน้ำเงินอยู่ให้กดไปหนึ่งทีครับมันจะระบุพิกัดที่เราอยู่ นะให้ผู้ปกครอง ทำก็ต่อเมื่อตอนอยู่ที่บ้านเท่านั้นนะครับ จากนั้น ให้กดที่ช่องข้างบนครับรูปแว่นขยายจะมีคำว่าค้นหา ให้เลื่อนไปทางขวาช่องข้างบนครับรูปแว่นขยายจะมีคำว่าค้นหา ให้เลื่อนไปทางขวาครับ จะเห็นคำว่าเพิ่มเติม กดเพิ่มเติมครับ เมื่อกดเพิ่มเติมแล้วให้กดบวก กดเลือกแผนที่ครับ พอกดมาปั๊บ <coughs> เราก็ กดบันทึกได้เลย หรือผู้ปกครองสามารถซูม เข้าไปได้ว่าไอตัวปลายหมุดเนี่ยมันตกอยู่ที่หัวหลังคาบ้านเราหรือเปล่า อย่างตัวอย่างนี้ครับผมก็จะซูมปักไปให้มันตรง สามารถเลื่อนได้ เมื่อตรงแล้วเราก็กดบันทึก กดบันทึก เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อครับ ขอความกรุณาใส่ชื่อเป็นชื่อน้องที่เรียนนะครับจะได้สะดวกในการเช็คนะครับเด็กชายอะไรเด็กหญิงอะไรครับในที่นี้ผมยกยกตัวอย่าง <coughs> เป็นเด็กชาย ใช้ชื่อผมเองแล้วกันครับยกตัวอย่างไป ณัฐกิจ
เมื่อแตะเสร็จแล้วให้กดที่ เพิ่มป้ายกำกับครับ จะเป็นชื่อน้องเห็นไหมครับ
พานุมาตร แต่ที่ชื่อน้องตรงเหนือคำว่าเส้นทางครับ
เรียบร้อย
เสร็จแล้วก็แตะที่ปุ่มป้ายเลยนะฮะณัฐกิจ ก็จะเห็นว่ามันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ เราก็แตะที่คำว่าป้ายณัฐกิจเลยก็จะมาโผล่พิกัดตรงนี้ครับให้ผู้ปกครองแตะ เมื่อแตะแล้วมันก็จะแสดงผลมาหน้าจอนี้นะครับให้ผู้ปกครองสังเกตที่ รูปหมุดนะครับหมุดนะฮะ จะมีตัวเลขบอก ให้จำตัวเลขที่อยู่หลังหมุดนะครับ สิบสองจุดเจ็ดห้าเก้า และหนึ่งร้อยที่วงกลมนะครับ เสร็จแล้วครับจบ